มันมัน
เอ้ยเดี๋ยวแล้วแล้วมันกลับยังไงอ่ะเฮากลับให้
มันถ้าเกิดออก ออกศูนย์เจ็ดแปดก็ได้
สุดคันมันออก
ศูนย์ ศูนย์เจ็ดแปด
แปดแปดเจ็ดศูนย์ถึงสามตัวตรงเลยได้สิบล้านเลยแล้วคันเฮา
อ่า
สิบหกบาท
ซื้อซ่องตัวท้ายเจ็ดศูนย์ได้ท่องตัวท้ายอีก
อ๋อแล้วถ้าเกิดมันออกออกออกเจ็ดศูนย์แปดได้ไหม
แมนได้
ได้ได้ไหม
บ่บ่ได้มันจะได้เป็นแปดแมนตรง
ไม่ได้อ๋อต้องออกตัวตรงอย่างเดียว
แล้วตัวสลับไม่ได้นะ
ไม่ได้ต้องตรงอย่างเดียว
แปดเจ็ดศูนย์
ไม่มีกลับไปกลับ
ไม่มีโต๊ด
ให้เฮากลับให้บ่
ถ้ากลับแล้วเท่าไหร่
แต่กลับไปกลับมานี่
อ๋อหมายถึงว่าเราต้องซื้อเป็นเป็น
ซื้อเป็นซื้อกลับเองของ
เจ็ดแปด
อ๋อ
เรา
เลย
แมน
เนี่ยเอาเลขอะไรนะ ของย่าก่อนหมื่นหนึ่ง
กลับให้เลยเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะ
เอา
มันต้องได้เรา
เอาตัวละตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น
ไอ้ยกี่กี่กลับเยอะกลับครั้งเหรอ
หกครั้งหก
แมน
หรือว่าสองตัว
ตัวแล้ว
ไม่รู้
เอาจะกลับมาเป็นหก
เอา
หกสามสามหก
เทือ
น้องนาย
เออเอาแล้วกัน
เจ็ด
หกสามสามหกไม่รู้หรือห้าเจ็ด
เอาตัวละสาวเลยชื่อให้มันได้อันยา
เอา
มาเผื่อไหม
เดียวสี่
เอาแม่เผื่อ
แปด
ไม่ใส่
สี่แสน
เอา เอาน้องนายเอาที่
ตัวแล้ว
แสนสองหมื่นสองแสนสอง
ตังที่ยายนี่
อ๋อ
ชื่อก็ได้สิบล้าน
เอาตังที่ยายนี่
เลขสองตัวบอ
ถ้าสองตัวได้เท่าไหร่คะ
สองตัวคันซื้อสองหมื่นได้ล้านสอง
ขอบคุณนะเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเส้นไหนเส้นไหน
เอาตัวละสองหมื่นคือกัน
ไม่ไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอา
เอาเลขอื่นเอาเลขอื่นเดี๋ยวเอาเลขอื่น เออเอาเลขยัง
เอาแปดศูนย์ไม่เอาแล้วเอาเอาเจ็ดศูนย์อย่างเดียว
เอาไปเจ็ดศูนย์สองหมื่น
อ่าเอา
พอก็
ไม่ไม่แปดศูนย์ไม่เอาแล้ว
เอาไม่เอาแล้วเอาเจ็ดศูนย์
บอกบอกบอกแล้ว
เอาเจ็ดศูนย์
เคลียร์เบิร์ต
เอาเอา